Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you. Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't.
สวัสดีครับ วันนี้ผมพาพี่น้องมาตกปลาครับพี่น้อง บ่ได้ลงมาดน พอดีลงมาพี่น้องมันตกอยู่นี่นำครับ น้าบอยมาคอมเมนต์ว่า อยากเห็นคลิปตกปลาครับ บ่ได้มาโดนแฮงครับ บ่ได้ลงคลิปตกปลามานี่เป็นปีแล้วครับ ผมก็เอาลงมาสี่คันเนาะ ของเฮาจะอยู่มุมซ้ายเด้อครับพี่น้อง สี่คันทางซ้าย ตกเป็นตะกร้อสาม แล้วก็เป็นตุกติ่งคันหนึ่งครับ มาลุ้นนำกันเบิ่งครับว่าสิมีผลงานบ่ เรียบร้อยครับพี่น้อง ลงไปเรียบร้อยครับ สี่คันของเรา ฝั่งทางซ้ายนะครับ คันสุดท้ายนี่เป็นตุงติ้งครับ มาลุ้นกันเบิ่งว่าสิมีผลงานบ่ครับ เหยื่อเพิ่นดีครับ เอาก่อนแล้ว น้องเอาก่อนแล้ว ของบ่ อยู่อยู่บ่ล่ะ ดึงเป็นตัวงาม โอ้ย อยู่อยู่ตัวละ ปลาสกางเอก โอ้ ตัวงามอยู่ ใส่สวยอยู่ ปลากระมังครับพี่น้อง ห้วย เหยื่อดีตัวนี้ <laughs> ตีลงก่อนยังบ่ทันตีงจักแอะอยู่ครับ <laughs> หาลุ้นของเฮาต่อครับ ต้องกินละมื้อนี้ เอาแล้ว เอาแล้ว อยู่บ่ สายหย่อนเลย สายหย่อนบ่ ตัวงามอยู่เด้ล่ะเอก เข้ามา เข้ามา ปลาอีกำเว้ย โอ้ สั่นแฮง มาแล้วครับ ตัวแรกเป็นปลาเพี้ย ปลากา แล้วแต่เอิ้นครับ บ้านผมเอิ้นปลาอีกำ อีตู มาแล้วครับ น้าบอย ตัวแรกครับ น้าบอยอยากเห็นคลิปตกปลา นี่ครับผม ตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ แต่ว่าก็งามอยู่ดอก เอา หมานๆ เปลี่ยนบ่ได้เปลี่ยนจักเทื่อ คิดอยู่ว่าบ่แม่นอีกำกะนกเขาแล้วมันกินมันหยอด สัมผัสบ่ เอาแล้ว เอาแล้ว กดแล้ว กดแล้ว ของน้องเอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว โอ้ เหยื่อเพิ่นดี ดึง เออ ตัวงามอยู่บ่ คือยังหนักอยู่เนาะ ยกสีหนักๆ อยู่ ปลาสกาง โอ้ ตัวงามอยู่ ส้นนั่นเขาปลากระมังเนาะ สองแต้มแล้วครับของน้อง <laughs> เอาอีกแล้วครับ มานั่งเบิ่งน้องเอาปลาครับมื้อนี้ โอ้ย <laughs> ตุ้งติ่งครับคันนี้ โอ้ ตัวงามแท้ ปลากินตุ้งติ่ง ปลากระมังครับ ของเฮายังแต้มเดียวคือเก่าอยู่ น้องฟาดไปสามแล้วครับ มาถามตัดผม โอ้ โอ้ อยู่ตัวละ ไป มาอีกตัวครับพี่น้อง นี่ครับ แต้มที่สองครับ เป็นปลากระมังครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้อง แต่ว่าก็โอเคอยู่ครับ ดึงค่อยแฮง <laughs> ผมนึกว่าบ่อยู่เลยเด้ สองตัวแล้วครับน้าบอย เอาละบ่เย็นนี่เอก ย่างถอยหลังแล้ว ยังอยู่อยู่บ่ เอาอีกแล้วครับ ขยับอีกแล้วไป ตึงค่อยแท้ ครับ ตอนนี้ก็เกือบๆ เที่ยงแล้วครับพี่น้อง ยังบ่ทันได้เพิ่มอยู่เนาะ ลมแฮงครับ สายๆ มา ผมว่าจักหน่อยก็น่าจะเก็บกลับแล้วล่ะผม ตอดเรื่อยๆ อยู่ครับ แต่ว่ายังบ่ทันเห็นโตเนาะครับ มันเหมือนระแวงอิหยังสักอย่าง น่าจะปลาชะโดมั่งกวนนี่ ผมว่าหลายคือกันเด้ครับ ปลาชะโดอยู่นี่ น้องได้สามตัว สามแต้มครับ น้องๆ ปลากระมัง ผมเห็นมาสอง เอามาแซมเปิลครับ แซมเปิล ลุ้นๆ นำกันเบิ่งอีกครับ มีเพิ่มอีกบ่ เงียบไปเลยครับพี่น้อง ลมก็แฮงครับ ผมว่าจะเก็บเลยล่ะครับ มื้อหน้าจั่งสิมาลองใหม่ ให้มันเซาลมก่อน มันจะเฮ็ดยากนำแน่ครับ เพราะว่าหม่องของมันจะหลายครับอยู่นี่ มาประมาณ 2 ชั่วโมงครับมื้อนี้ มาลองเบิ่งก็เห็นปลามาสองโตครับ นี่ครับผลงานมื้อนี้ของเฮา เป็นปลาเพี้ยหรือว่าปลากาครับตัวหนึ่ง แล้วก็กะมังตัวหนึ่งครับ ดึงเรื่อยอยู่ครับ แต่ว่ากินระแวงจั่งใดบุครับ อันนี้เป็นของน้องมันครับ น้องเพิ่นได้มาสามโตครับ เป็นปลากะมังทั้งนั้นแหละครับ บ่ค่อยเห็นปานใดดอก เอาไว้เพิ่นก่อน สิหลุดของเพิ่น <laughs> ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจนำด้วยครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมสิมาซ้ำหมายนี้อีกอยู่ดอกครับ คลิปนี้สวัสดีครับ